มหาพญานาคาแห่งมวลหมู่ การ เทือกเขาสูงเทียมฟ้าสวรรค์ เราหยดหยาดหลอมรวมพิสุทธิ์ หลังรินดังทานแก้วธรรมา สู่พระสุธาคว้างดินแดน ก่อกำเนิดพญานาคาใสสงบล้ำ เปรียบสายน้ำแห่งองค์พระควันทรงบรรลุ หมู่พันขจี เวนยสัตว์ ช่ำชื้น ดื่มด่ำ สามเผ่าพันธุ์ชีวา ชาติมนุษย์ป่าบูชาดินน้ำไฟ การเคลื่อน หมู่ชนสืบสายเกิดตายในทานธรรม ทานธรรม มหาพญานาคาแห่งมวลหมู่ พลังแห่งห้วงจักรวาล จุลสังขารดึกดำบรรพ์ ดิน ใจดิน น้ำใจน้ำ ฟ้าใจฟ้า ลมใจลม ไฟ ใจไฟ สารสายละอองธรรมล้ำลึก คืนเพ็ญงามส่องสงบสว่างจิต มหาพญานาคา งามระยิบเรื่อยไหล ประชาธรรมน้อมนำสมถะ 15 ค่ำเดือน 11 องค์พระสัมมาเสด็จจากดาวดึงส์ ด่านดาดดงดอกไม้สีสัน กลีบบัวปริมน้ำแย้มนัยยะ ละอองประทีปสุขพราวเหนือคระนาที การล่วง มวลมนุษย์มองเห็นดวงประทีปกลับไม่แลเห็นประทีปแก้ว เสียงระฆังแห่งการตื่นรู้ยังแว่วเหนือน่านน้ำ กระนั้น ยังแผ่วเบากว่าเสียงเรือยนต์และเครื่องดูดทานทราย ใบเสมางามเด่น ริมฟากฝั่งกลับพังทรุดโทรม มหาไพรพฤกษ์อีกเหล่าพญาไม้เคียงคู่มหานาที แพ้ภัย รำลึกร่มใบบุญญาบารมีสมัยโพธิญาณ ร่มโพร่มไทร ยึดยันโลกเอาไว้ การล่วง หมู่มนุษย์ มองเห็นมหานาทีกลับไม่แลเห็นพญานาคาเรื่อยไหล วันคืน มัจฉาใหญ่คู่นาทีขวัญหนีหดหูอาดุล คำหนึ่งครั้งแหวกว่ายรองรับพระบาทาองค์พระกถาคต จึงเหล่ามัจฉาเข้าสู่มัคคา กลับหมู่มนุษย์วนเวียนสังสารวัฏ มหาพญานาคา การเดินทางนิรันดร์จาริกไหล พลังสรรพสิ่งเคลื่อนกายหลอมรวมถ่ายเท สู่ใจกลางห้วงพลังเร้นลับยาวไกลหนทาง เทือกเขาเย็นยะเยือกแลทะเลเวิ้งว้าง กลับกลายธุรกันดารแลป่วยไข้ กี่การแห่งยุคสมัยมืดมนเช่นนี้